สวัสดีครับนี่เจอช่างแมวกับช่างหนุ่ยแล้วครับก็ต่ออีกตอนที่แล้วครับ
ไปอย่างเงี้ย
ซ่อมแอร์อินเวอร์เตอร์พนานะครับคอยเย็นเป็นเบอร์นี้นะครับ ไอคอยร้อนคอยร้อนโทษที
ใช้ได้แล้ว
ฮะ แหม ยังเสียอยู่นะครับCU-PS 9JKT นะครับ ไปต่ออีกตอนที่แล้วที่ว่าซ็อกเก็ตนี้นะครับ CCN
หมาเล่น
โอ้
ลงมัน
CN 101จะมี block diagram ให้อยู่ ให้ดูวันนี้
วันนี้เอาบักมา
จะมีวงจรให้อยู่นะครับเนี่ยคร่าวๆนะครับเนี่ย ตัวนี้นะครับต้องเชื่อมต่อกันนะครับ นี่นะครับ CH
PN ไม่เหรอ
CN 300กับ CN 200นะครับต้องต่อกันนะครับขา1ต่อขา1ขา2ต่อขา2ขา3ต่อขา3ขา4ต่อขา4
สายมันหายไปทำไง
ตามในวงจรก็คือ ก็ย้อน ครั้งที่แล้วนะครับว่าซ็อกเก็ตนี้หายไปอยู่ นะครับ
หล่นละหล่น
ซ็อกเก็ตนี้นะครับ
PN
CN
กี่ร้อยอ่ะ
300 300 CN 300นะครับ
ตรงนู้นก็ต้องไป200
ตัวนี้200อยู่นี่200นี่ เดี๋ยวอันนี้เอาออกกันแล้วกัน เซนเซอร์ตัวนี้ ออกไหมเนี่ย โอ้ จะออกก็ไม่อยากจะออกอีก
นี่ขี้เกียจประกอบอยู่เนี่ย
ออกกันออกกัน
เอาออกจนได้เลย
นะครับ ก็ที่หายไปนะครับตัวนี้นะครับ ย้อนรอยแต่ตัวนี้ก็หายไปอยู่นะไม่แน่ใจมีหรือเปล่านะครับตัวนี้ จะมีอีกซ็อกเก็ตหนึ่ง
อยู่ใกล้ๆกันนะเขาดึงเอา
CN-S นะครับพอดีรุ่นนี้ก็ไม่ได้มีข้อมูลนะครับ ใช่ไหมก็สุ่มอยู่เหมือนกัน โอเค ก็ต่อจากตอนที่แล้วรู้สึก supply จะมีปัญหาหายไปอยู่ แรงไฟนะครับคำสั่ง เนี่ย น่าจะมาจากชุดไหนไม่แน่ใจนะครับ แต่ตอนนี้ เดี๋ยวช่างแมวจะลองจ้ำตรงดูก่อน ลอง test ว่าแล้วถ้าเราจ้ำตรงให้มันทำงานมันจะทำงานได้ไหม นะครับก่อนการซ่อมต่างๆ
ได้แต่พัดลมมันแหละ
เฮ้ย ก็น่าจะได้หมดอยู่นะลองกันคำสั่งอันนี้ที่นู่น เดี๋ยวลอง test พัดลมก่อน คำสั่งรีเลย์นี่นะครับ ตรงรีเลย์ RY-FM นะครับเดี๋ยวช่างแมวจะจ้ำตรงนะครับ เราจะลองเปิดเครื่องดูนะครับลองทีละตัว ส่วนรีเลย์ตัวนี้ยังไม่ต้องยังไม่ทำนะครับลองทีละตัวแล้วกันตัวรีเลย์power นะครับตัวนี้ เนี่ย PY-PWR นะครับ
เอาคอมหรือว่าจะเอาพัดลมก่อนพัดลมครับ
เอาพัดลมก่อนที่ท่าน ลองพัดลมก่อนนะครับ เดี๋ยว ไหนแล้วตะกั่วเรา
ข้างหลังเนี่ยหลังคอมพิวเตอร์เนี่ย
โอเคลองกันลองตัวเล็กกัน จำตรง common กับ NO นะครับ ตรงขารีเลย์นะครับขารีเลย์ โอ้มีเคลือบติดเคลือบอยู่ ติดเคลือบกันน้ำอยู่นะครับ จะยากหน่อย พอครั้งก่อนก็ลองต่อแล้วก็ยัง on ไม่ได้ก็เดี๋ยวลอง ก่อนว่า ไปต่อครับเคสเนี้ยยังไงพัดลมมันต้องหมุนก่อนหรือเปล่านะครับ จะลองทีละประเด็นนะฮะ บอกแล้ว คนรื้อก่อนได้เปรียบนะครับคนตามหลังนี่
วันหลังให้ช่างแมวไปรื้อก่อนนะ นั่นไง
เอาช่างแมวไปรื้อก่อน ไม่ติดอีกอ่ะ ติดไหมเนี่ยอ้าว อ๋อตะกัวเลยน้อยอีกอ่ะ ตอนนี้ก็จำตรงเสร็จแล้วนะครับ ช่างแมวก็จะลองเสียบ L อยู่บนนะช่างหนูปลั๊ก
เขียนไว้นะ <laughs> ดูช็อตก่อนนะ <laughs> ไป
อ้าว ช่าง
พัด ให้เรียบร้อยก่อน ไม่ได้ทำอะไรหรอกถือเฉยๆ โยนเดี๋ยวก็โดน
มันถ่าย memory ป่ะล่ะ อ้าวถ้าไม่ถ่ายไปที่ mem เนี่ย
ก็ ไม่รู้ผมก็กดตาม
อ๋อ เหรอ
อย่างที่เคยทำ
อ้าว
เมมไม่เมมไม่รู้
มันก็น่าจะ mem มันไม่ขึ้น mem วะ โอเค เดี๋ยวลอง เสียบปลั๊กนะครับเสียบปลั๊ก
หนีก่อน อะไรดัง
โอเคเอาเพลงเข้ามาเนี่ย
เข้า
นะ โดนลิขสิทธิ์ไหม อ่ะโอเคครับอ่ะลองเปิดนะครับ
ก็ได้แล้วเห็นไหมบอกแล้ว พอ
ช่างแมวใช้คำสั่ง
เจ้าของ
manual นะครับ manual
แสดงว่าไฟ12 โวลต์
หยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน โอเคครับเดี๋ยวช่างแมวจะมา test พัดลมนะครับว่าใช้ได้ไหมนะครับ ก็จะต่อ เสียบปลั๊กนะครับ
ถ่ายซ้ำ
โอเค รับไฟนะครับยืนยันนะครับว่าไฟเข้านะครับ เดี๋ยว มาวัดไฟกันนะครับ โอเคนะครับไฟ210โวลต์นะครับ โอเค เอาเก็บดิจิตอลนี่ก่อนมา เปิดเลยแล้วกันเสียเวลา
เฮ้ย หาเสียวเรื่อยเลย
โอเคครับพัดลมใช้ได้นะครับ นี่เป็นการ test นะครับเป็นการ test jump รีเลย์ตรงนะครับ คำสั่ง on จากตัวนี้ไปพัดลมทำงานนะครับคอยร้อน เดี๋ยวดูคอมเพรสเซอร์ทำงานแล้ว เซอร์ไม่น่าจะทำนะ คอมเพรสเซอร์ทำได้ฟูดเลยนะครับ โอเคลองปิดก่อนนะครับลองปิดก่อน
เปิด
ปิดได้ไหม น่าจะปิดไม่ได้นะ โอเคปิดไม่ได้นะครับ on ได้แต่ปิดไม่ได้ ตรงนี้ต้องชักปลั๊กนะครับแล้วปิดเบรกเกอร์ โอเค
เย็นดี
อย่างน้อยเป็นการ test ว่าพัดลมไม่เสียนะครับ พัดลมจบไปนะครับ โอเค เดี๋ยวลองเสียบปลั๊กอีกทีนะครับ หมุนไหม ถ้าไม่ on ก็ยังไม่หมุนนะครับก็สั่งยังไม่ออกสั่งจากเมนบอร์ดนะครับ ไฟเย็นนะครับ โอเคก็สรุปไม่หมุนนะครับ โอเคพัดลมตัดไปนะครับพัดลมทำงาน โอเค ต่อไปช่างแมวจะมา ต่อลองคอมเพรสเซอร์นะครับไม่แน่ใจนะรีเลย์ตัวนี้นะครับที่เขียนว่า RY ขีด power นะครับ ตัวนี้ น่าจะเป็นคำสั่งของ อินเวอร์เตอร์ คอมเพรสเซอร์หรือเปล่านะครับ ลอยนี่ ลอยหนึ่งอย่างแล้วกัน ประหยัดไฟครับ <laughs>
ทำพร้อมกันก็ไม่ทำ
เสียงอะไรนะ เสียงตัวเล็กว่าเสียงอะไร
<laughs>
เฮ้ย โง่เนี่ยวะ ใช่ไหมก็จะต่อตรงนี้นะครับ
ลืมปิดลืมปิด
ต่อขา common กับ NC นะครับของรีเลย์นะครับ ใช่ป่ะ ขาคอยอยู่นี่นะครับขาคอยอยู่ตรงเนี่ย D30 D301 นะครับ เดี๋ยวบักกี้กัน จะบักกี้ยากหน่อย มีเคลือบอยู่นะครับติดเคลือบ นี่นะใช้เวลานิดนึง เคลือบกันน้ำอยู่นะติดเคลือบกันน้ำอยู่ ขีดตะกั่วใส่ไปก่อน ใช้ความร้อนสูงๆหน่อยนะ
เองเข้าเต็มๆแล้ว
เข้าแล้วอยู่ไกลอยู่ ดังๆเข้าฮะ มีแต่คนจะเปิดเพลงมาช่วงนี้
อุดไมค์ไว้เลยเอามืออุดไมค์ไว้
โอเค จำด้วยตะกั่วนะครับ เป็นฟิวนั่นเองนะครับเป็นฟิว ที่ขาดเร็วๆเลยตะกั่ว เส้นเล็กนะครับ เดี๋ยวค่อยไปหาซ่อมนะครับเดี๋ยว test กันว่า ไม่ใช่ซ่อมมาแล้ว อย่างอื่นใช้ไม่ได้อีกเป็นการ test นะครับเป็นการ test ก่อน โอเค ตัวนี้
ไปก่อนแล้ว
นะ ช่างแม่จะจับกระแส ว่าคอมเพรสเซอร์มัน
เตรียมพร้อมเลย
ทำงานได้ไหม ปิดแอมไปเลย แอมมันมากแสดงว่าทำงานนะครับ อินเวอร์เตอร์ทำงานแน่นอน ลองครับเป็นการทดลองนะครับ เดินตามหรือเปล่าไม่แน่ใจลอง หนีบสายก่อน
ลองเองทำเอง
ที่คำสั่งไอ้นี่ on ถึงจะทำงานได้นะฮะ ทำงานไหม กระแสไม่ขึ้นนะครับ เงียบ เงียบนะครับเงียบ
เห็นไหม คอมท่าทางจะยาก
เงียบเงียบ หรือว่าคำสั่งมาร่วมกัน ลองกันนะครับ รอ3 นาทีหรือเปล่า เมนนวลไม่ขึ้นนะครับไม่ขึ้น ตอนนี้คอมไม่เดิน ต้องใส่ความถี่ได้มั้ง ดูแรงไฟด้วย เงียบนะฮะเงียบ
ปิดแล้ว
ปิดแล้วครับ
ปิดแล้ว
ไม่ได้นะครับไม่ได้โอเค คอมไม่ได้นะครับเดี๋ยวลองจำทั้งสองอย่างเลยตอนนี้นะครับ ทั้งพัดลมทั้งนี้คำสั่งพ่วงกันอยู่หรือเปล่านะครับ ใช่ไหมก็ไม่แน่ใจ เห็นนวลรีเลย์ตัวนี้พัดลมด้วยนะครับ โอเค
ตัดไป
ทั้งหมดเลยนะครับ จำทั้ง
ดูนะระวังสายพัดลมอ่ะ
สายลบก่อนนะครับ ปาบ สั่งออนนะครับ ออนยังวะเนี่ย พัดลมเริ่มเปิด โอเคกระแสกินที่ 0.16 นะครับตอนนี้พัดลมทำงาน
มันพัดลมอย่างเดียว
ดูซิว่าจะทำงานได้ไหมนะครับ จำหมดแล้วตอนนี้ ดูว่าอินเวอร์เตอร์ทำงานได้ไหม เดี๋ยวก็รู้ หรือว่าต้องจับความร้อน 1.6 นะครับ พัดลมทำงานนะครับ คอมไม่มีนะนิ่งนิ่งนะไม่มีแรงอัดไม่มีอะไร ต้องวัดแรงไฟเลย อ่ะเหมือนเดิมครับไม่ได้นะครับ ไม่โน ไม่ได้ครับถามกระพริบนะครับ โอเคชักปลั๊กเลยครับ ก็สรุปยังไม่ได้อยู่ดีนะครับ โอเคก็อย่างน้อยก็ให้รู้ว่า พัดลมใช้ได้นะครับ ตอนนี้ก็ตัดไปก็เหลือที่แผงอินเวอร์เตอร์กับคำสั่งนะครับ พัดลมตัดไปนะครับพัดลมดีแล้ว ตอนนี้ก็เหลือไล่คำสั่ง แรงไฟ Data ต่างๆนะ โอเค
9 นาที
เดี๋ยวต่ออีกหน่อยใช่ไหม
มันตัดไปตอนนิดนึงอ่ะ
ตอนนี้ เดี๋ยวนะ ยาวๆหน่อยก็ได้ คราวนี้ก็ต้องมาไล่หาแรงไฟนะครับชุดนี้ แรงไฟ 12 โวลต์ชุดที่มาสั่งรีเลย์นะครับว่า มาจากทางไหน
เปลี่ยนที่
ชุดนี้ มาจาก switching นี้หรือเปล่านะครับหรือ TC 1 หรือว่ามาจาก T1 นะครับ เป็นไปได้หมดนะครับนี่สองชุดนี้ ตัวนี้ตัวนี้นี่ นะครับมีคำสั่งนะครับ เป็นไปได้หมดนะครับเดี๋ยวไล่อีกทีครับ ติดตามตอนต่อไปครับ